นวดให้มันดีๆดิแม่เลี้ยง
น้าท้องอยู่นะจ๊ะให้น้ามานั่งแบบเนี้ยน้าปวดท้อง
จะมาเป็นเมียพ่อผมอ่ะก็ต้องทน นี่แน่นี่แน่
พ่อกลับมาแล้วลูก
โอ๊ย พ่อครับน้านิวตีผม
จริงเหรอ นิว มึงตีลูกผมเหรอ
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
ผมแค่ขอเล่นเกมก่อนทำการบ้านแป๊บเดียวเอง
ไหนคุณบอกว่าคุณรักลูกผมเหมือนที่รักลูกตัวเองไงแล้วนี่อะไรอ่ะ
ขอโทษผมเดี๋ยวนี้เลยนะกราบผม
น้าขอโทษใจเดีย
มานี่หน่อยดิ อย่าเมินกันสิ มาให้ผมหอมแก้มหน่อยเร็ว
ปล่อยพี่เขานะ ทำแบบนี้ไม่ดีนะไอเดีย
แล้วน้ำอะไรด้วยปฏิบัติพ่อผมเสร็จแล้วเหรอ
ใครสอนให้พูดจาแบบนี้
กว่าน้องสาวในท้องจะโต ได้ก็อีกกี่ปีนะ
หยุดความคิดบ้าๆแบบนี้เลยนะไอเดียน้องยังไม่ทันเกิดเลย
ผมแค่ล้อเล่นน่ะ <laughs>
กินข้าวกันค่ะ
นั่งข้างล่างนั่นแหละครับข้างบนมันเต็ม
นี่ใส่อะไรลงไปบ้างเนี่ยทำไมวันนี้ดูน่ากินจัง
ฉันใส่เลือดหมูค่ะ
ฮะ เลือดหมู
ทำไมเหรอคะ
ไอเดียลูกไอเดีย คุณเอาเลือดหมูให้ลูกผมกินได้ยังไงอ่ะลูกผมแพ้นะ
เอา คือฉันไม่รู้อะค่ะ
ออกไปเลยผมจะพาลูกผมไปหาหมอ ไปลูกไป ฟื้นแล้วเหรอลูก ดีนะที่พ่อพามาทันนะ ยังมีหน้ามาดูลูกผมอีกเหรอเขายังไม่ตายหรอกนะ ครับบอส ผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้ครับ เดี๋ยวพ่อมานะลูก
แกคิดจะทำอะไร
คุณตั้งหากที่ผม
ถึงขั้นต้องลงทุนเข้าโรงพยาบาลเลยเหรอ
พี่ไปซื้อเลือดหมูมาให้ผมกินหน่อยสิ
เอามาทำไมคะ คุณหนูแพ้เลือดหมูไม่ใช่หรอ
ก็เอามาให้ผมกินนี่แหละครับ รู้ก็ดี จะได้รู้ว่าผมเกลียดคุณมากแค่ไหน
ฉันก็เกลียดแกอีเด็ก แต่แกเข้าโรงพยาบาลนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ฉันจะได้ฮุบสมบัติพ่อแกง่ายๆหน่อย นิวขอโทษนะบาส ปกติแม่บ้านเป็นคนทำกับข้าวอ่ะ นิวไม่รู้เรื่องลูกคุณจริงๆ
ผมไม่ได้ติดใจเอาความอะไรหรอก แต่มีรอบหน้าแล้วกัน
นิวขอบคุณบาสมากนะคะ
น้านิวครับ
ไอเดีย พ่อไม่คิดเลยนะว่าลูกจะทำอย่างนี้แปลว่าที่ผ่านมาน้านิวบอกว่าเรารังแกเขาเนี่ยมันคือเรื่องจริงเหรอ
ก็เขาจะมาแทนที่แม่
แม่ตายไป3 ปีแล้วนะลูก ถ้าแม่รู้ว่าเราทำอย่างเงี้ยแม่ไม่เสียใจเหรอ
พอเถอะคุณ เขายังเด็กให้เวลาเขาหน่อย เขายังไม่รู้เรื่องอะไร
ขอโทษนะนิวเดี๋ยวนี้
ขอโทษครับ